ฟรีนะครับแจกฟรีเชิญเลยครับเราแจกให้ทุกท่านฟรีไม่คิดตังค์นะครับเชิญเจ้าเข้ามาเลยครับเชิญครับร่มแจกฟรีร่มแจกฟรีนะครับเอาของฟรีเอาไป
ครับไม่ต้องเสียเงินนะครับ ร่มนำโชคเราจะโชคดีนะครับคุณนายครับ ทุกอันแจกฟรีเลยทีเดียวมาไม่พอไม่พอไม่พอ อ่าเชิญเลยครับรับไปได้เลยนะครับ
แปลกจังทำไมทุกคนถึงถือร่มไม่ได้มีรายงานว่าฝนจะตกเลยนี่น่ะเหียง
ช่างเถอะเจงกินรู้สึกคนจะเยอะนะเปิดประตูเถอะ
อ่ะอ่ะดีจัง
ไปเลยครับเชิญเลยแจกฟรีนะครับ
เลยครับมารับเลยครับ
เอาร่มเคาะเลยร่มเคาะ
แกะแกะ
อ่าเปิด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 
ไปแล้วเข้าไปแล้ว
เอาเอายก
ไปไปไปเข้าไปเลยเข้าไปเลย
ไปได้ละได้เวลาละ
ไปไปเข้าไปเข้าไป
เรียบร้อยเร็วเปิดหรือยัง
เร็วเร็วเร็ว เร็ววิ่งไป
รีบเข้าไปเร็วเข้าเร็ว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  อ่า อ่ามาชมมาดู
จะดูดีๆนะ
จับจับขอทางหน่อยครับ เขาบอกว่าร่มนั่นเป็นร่มนำโชคนะครับท่าน
มันยังไงอยู่นะเจนกินส์
ครับ
ต้องมีอะไรไม่ดีแน่เลย
จะห้ามาแล้ว
อะไร
ร่ม
อะไรเนี่ย
เรามีร่ม
แย่แล้วโอ้โห
บอกแล้ว
ช่วยด้วย
ร่ม
ไม่รู้จะถือทำไม
เขามีร่มแต่เราไม่มี
ไม่กล้า
ใจเย็นใจเย็น ขอทางหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยว
ปล่อยเลยจ้า
ปล่อยขอร่มผมสักคันหนึ่งผมไม่มีร่มหน่อย
ตำรวจ
เอาร่ม
ตำรวจตำรวจจ๋าช่วยด้วยตำรวจช่วยด้วย
แม่ร่มมายากลพร้อมกับรอยนิ้วมือต้องเป็นเจ้า เพนกวินอย่างแน่นอนเลยทีเดียว
ถูกต้องแล้วโอฮาร่า เจ้าเพนกวินเจ้ามนุษย์ครึ่งนกที่ชอบเล่นสกปรกหัวหน้านักก่ออาชญากรรมที่ใช้ร่มบ่อสร้างเป็นอาวุธนะ
แต่ผมคิดว่าเขายังถูกขังอยู่นะครับท่านข้าหลวง
ผมก็คิดจนกระทั่งเช็คไปที่สถานดัดสันดานเพนกวินถูกปล่อยมาสามวันแล้ว มีอาสาสมัครบ้างไหม ใครคิดว่าพอจะจับเจ้าเพนกวินได้บ้าง
ด้วยความสัตย์จริงนะครับท่านข้าหลวงคือผมขอพูดแทนทุกคนกันละกันไม่มีใครหรอกครับ ที่จะจับนกร้ายกาจตัวนั้นได้นะ
รู้ใจ
ขอบคุณคุณโอฮาร่าตอบอย่างกล้าหาญผมชื่นชอบความซื่อสัตย์ของคุณแต่ผมจะพอนึกออกแล้ว ไม่ว่าเบื้องหลังหน้ากากเขาจะเป็นใครก็ตามแต่ความหวังของรัฐ